สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเนาะ หรือว่าช่องรองของน้องหวึงนะคะ สาวหวึงพารวย ช่วงนี้แอดก็เอาฮานอยมาลงช่วงนี้ก่อนนะคะพี่ๆจ๋า มาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนเนาะค่อยไปดูของวันที่ 19 นะคะ วันที่ 18 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 908 นะคะ ล่าง 57 เนาะ อันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ 184 184 มา 3 ตัวตรงนี้เลยนะคะ 184 แล้วก็แอดมี 48 ตัวที่แอดเน้นนะคะ มาในชุดกันนะคะ ส่วนล่าง 24 นะคะ 24 แอดหลุดไปเนาะ ในน้อยปกตินะคะ 592 เนาะ 9229 ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ ดีใจมากเลยที่มาในนอยนี้นะคะ ส่วนล่าง 58 แอดหลุดไปนะคะ ในนอย VIP 280 ล่าง 85 นะคะ แอดก็หลุดไป วันนี้มา 2 คู่นะคะ ตารางเราก็แตก 3 ตัวอีกแล้วนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทาง หลายๆแนวทางนะคะ แต่ถ้าใคร ชอบหุ้นนะคะพี่ๆจ๋าสายหุ้นสายวิ่งสายรูดแล้วก็เลขธูปนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูที่ชุมชนสาวหวึงพารวยนะคะ ไปกันต่อเนาะของวันที่ 18 นะคะ แอดยังไม่ได้เขียนของวันที่ 19 แอดก็พูดวันที่ผิด อันนี้จะเป็นสูตรมัดรวมนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวม รวมทั้ง4หน่อยนะคะ ชุดกัน ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ตารางตัวเด่นของแอด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดก็จะมี2 3 9 9หรือ6นะคะ7 4 8เนาะเด่นของแอดก็คือ3กับ3กับ2นะคะพี่ๆจ๋า3กับ2เนาะตัวที่แอดจับคู่นะคะ30 31 36 38นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ก็จับในตารางนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้แนวทางเลขทูปเมื่อวานแตก3ตัวเลยใน184นะคะสนใจทักทายในห้องได้เนาะส่วนแนวทางลาวพัฒนาทูปก็แตกนะคะ37เนาะ ส่วนเด่นในหลัก2ก็จะมี2 3 2 5 2 7 2 9นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกันนะคะชุดกันแอดจะมี90 64 86 74นะคะอย่าลืม33กับ22เด้อพี่ๆจ๋า33กับ22ตัวที่ ตัวเด่นของเรานะคะเดี๋ยวแอดเขียนไว้เลยดีกว่า ส่วนตัวที่แอดเน้นนะคะตัวที่แอดเน้น ส่วนตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดเน้นไปที่30 36หรือ39นะคะส่วนในหลัก2เนาะเน้นไปที่23นะคะ27ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่90 86นะคะ90หรือ60เนาะถ้าชอบค่อยกลับหัวนะคะพี่ๆจ๋าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอด ทำเสร็จแล้วจะยกให้ดูใกล้ๆนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ